ตั้ม-วิชญะไลฟ์เคลียร์ดราม่าหญิงออนวอนอย่าพาดพิงแม่ผม ตั้ม-วิชญะไลฟ์เคลียร์ทุกปมดราม่ายันไม่ได้แย่งโฮสต์พร้อมขอโทษลกคีย้ำหญิงออนเล่าทุกเรื่อง จากประเด็นดราม่าร้อนแรงที่หลายคนให้ความสนใจล่าสุดตั้ม-วิชญะสามีของหญิงออนได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดพร้อมยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากการแย่งโฮสต์แต่เป็นเพราะความร้อนของทั้งคู่ตั้มเปิดเผยว่าที่ตัดสินใจออกมาพูดในวันนี้เพราะเรื่องเริ่มลามไปถึงคุณแม่ซึ่งทำช่อง YouTube เพื่อถ่ายคลิปกับคุณพ่อและเพื่อนๆตนจึงอยากขอความเห็นใจไม่ให้ไปคอมเมนต์ว่าร้ายคุณแม่สำหรับประเด็นดราม่าหลักตั้มขอไม่พูดอะไรมากเพราะเป็นเรื่องที่อยู่ในชั้นศาลแล้วนอกจากนี้ตั้มยังได้กล่าวขอโทษกลุ่ม แอล จี บี ที ที่อาจไม่สบายใจกับบางคำพูดที่เป็นข่าวโดยย้ำว่าตนมีเพื่อนและคนทำงานรอบข้างเป็น แอล จี บี ที เยอะและต้องขอโทษจริงๆหากบางคำพูดของเพื่อนทำให้ไม่สบายใจส่วนเรื่องของหญิงออนนั้นตั้มยืนยันว่าภรรยาเล่าทุกเรื่องให้ฟังไม่ว่าจะไปไหนหรือทำอะไร ตั้มยังได้ชี้แจงถึงประเด็นแฟนเก่ายอมรับว่าสมัยก่อนตนก็ไม่ได้ทำตัวดีนักประเด็นที่ถูกพูดถึงมากคือเรื่องรถตั้มเผยว่าได้ซื้อรถมาจากคุณต้นเท่าแก่น้อยในราคา หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทและให้หญิงออนใช้ในตอนที่คบกันแต่กลับมีข่าวว่าตนหลอกขายรถให้ในราคา สามแสน บาทแต่ไฟแนนซ์เก็บเงิน หนึ่งจุดสาม ล้านบาททำให้ถูกกล่าวหาว่าโกงตั้มชี้แจงว่าตนผ่อนรถไปแล้ว เจ็ดแสน บาทเป็นไปไม่ได้ที่ไฟแนนซ์จะมา หนึ่งจุดสาม ล้านบาทแท้จริงแล้วตนไม่อยากขายรถคันนี้เพราะผ่อนไปหมดแล้วแต่อีกฝ่ายอยากได้และเรื่องการกู้เงินไฟแนนซ์ก็จัดการเองดังนั้นตั้มจึงขอยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงหรือโกงแต่อย่างใด สำหรับเรื่องคอนโดตั้มเผยว่าเป็นคอนโดที่ตนเช่าและตอนเลิกกันก็ให้อยู่ไปก่อน สองถึงสาม เดือนเพราะกลัวว่าเธอจะลำบากก่อนที่จะย้ายออกไปตนก็ย้ายกลับเข้าไปอยู่และเมื่อหมดสัญญาก็ย้ายออกมาส่วนประเด็นการทะเลาะกันตั้มขอไม่ก้าวล่วงเพราะเป็นเรื่องของอารมณ์ทั้งคู่และยืนยันว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปคือเพื่อนของหญิงออนสำหรับคำถามที่ว่าทำไมปล่อยให้ภรรยาไปเที่ยวโฮสตั้มชี้แจงว่าเคยไปเที่ยวโฮสด้วยกันเพราะเป็นร้านเพื่อนแต่ในวันที่เกิดเรื่องนั้นไม่ได้ไปเที่ยวโฮสแต่ไปที่ผับเกาหลีชื่อดังย่านทองหล่อแทนตั้มหวังว่าเรื่องนี้น่าจะจบลงด้วยกฎหมายแต่ก็อยากให้มีการไกล่เกลี่ยกันด้วยดีให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นลงก็น่าจะคุยกันได้โดยย้ำอีกครั้งว่าที่ทะเลาะกันไม่ได้เกิดจากการแย่งโฮสแต่เกิดจากความร้อนของทั้งคู่และตอนนี้ได้ให้หญิงออนไปพักจิตพักใจไปก่อนคุณคิดว่าการออกมาไลฟ์ชี้แจงของตั้ม-วิชญะครั้งนี้จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ดราม่าได้หรือไม่